สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ไม่ได้มาเลยครับ จะมาบอกว่า ถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย ผมขายครับ เท่าไหร่ แอดทักมาก่อนครับ ราคาค่อยว่ากันครับ ผมขอแค่สองร้อยกว่าบาทขึ้นครับ แค่สองร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมจะมารีวิวเอาแค่กล่องครับ โอ้ย นี่ครับ นี่ก็มีครับ นี่ครับ ดูไปเลย นี่ครับ สองร้อยกว่าบาทครับ สนใจทักเฟซทักไลน์มาได้ครับ นี่ครับ กล่องครับ วูดครับ นี่ครับ นี่ครับ ใครสนใจทักมาเลยนะครับ หมดก่อนไม่รู้นะ แค่สองร้อยกว่าบาทครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่นี้ครับ ลาไปก่อนครับ เออฉายาครบนะครับ บาย